มาหาเรื่องเพราะเรื่องจริงไม่เคยธรรมดา
อ่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุลค่ะ
ปุณ
ค่ะ
อ่าปุณอายุเท่าไหร่คะ
พูดดังหน่อยนะลูกนะ
อ่าสี่โอ้สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสามโอเคเลยเดี๋ยวถามพี่ปุณอีกนิดนึงสมมติเรามีแฟนแล้วแฟนเขาอยากเลิกกับเราพี่ปุณอยากให้เขาเลิกแบบไหนบอกเลิกตรงๆไปเลยเออหรือว่าแบบอยากให้หายไปเอ
ใช่ เอาตรงตรงๆดีกว่ามันจะได้เจ็บทีเดียวไปเลย
อ เออเจ็บแต่จบตรงๆไปเลยเออ
เออ อืมอืมอืม
อ่ะพี่ปุณวันนี้พี่ปุณจะถามอะไรพี่ไอซ์กับน้องตั้งคะ
อ่ะคือมันมีปัญหาอยู่ที่ว่ามีเพื่อนที่คบกันมาสิบกว่าปี
อ๋อเป็นเรื่องเพื่อน
แล้ว
ค่ะ
อ่ะเรื่องเพื่อนแล้วคราวนี้อ่ะเพื่อนผู้ชายค่ะแล้วคราวนี้เพื่อนผู้ชายเขาเนี่ยก็คือเขาเลิกกับเมียเขาไปแต่แต่เหมือนเขาแอบชอบเราอยู่แต่เรามีแฟนแล้วแต่คราวนี้ประเด็นคือคราวนี้เราเลิกกับแฟนเราไปแล้วแต่ทางนู้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขามีหรือไม่มีแฟนแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็แบบว่ามาเหมือนเผลอไปมีอะไรกัน
หึ
แล้วเขาก็มาบอกว่า ก็ไม่เชิงเผลอยังไงเดียแบบแบบมันอยู่สถานการณ์แบบมันเกิดขึ้นไวคือคืออยู่บนรถอะค่ะ
คือพี่ปุณไปมีอะไรกับเขาในรถ
ใช่
มันเกิดขึ้นไว
เดี๋ยวนะ
คือเขาเข้ามาโอ้มันตีสองอะคือไปเที่ยวกันกลับมาแล้วเขาก็มาส่งเราเราก็แบบเอ้ยคิดว่าเป็นเพื่อนกันแต่แต่เรารู้ว่าเขาแอบชอบเราแล้วแบบเขาก็แบบเอ้ยขอกอดหน่อยเราก็เออไม่ได้คิดอะไรอะพอเขากอดแล้วเขาก็แบบดึงตัวเราไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
กี่โมง <laughs> แล้ว แล้ว แล้วเราก็นั่งค่อมเขาเลยเหรอครับ
เออ <laughs>
ก็
เออเออเออ
ก็แล้วแล้วคราวนี้สุดท้ายแล้วพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเขาก็ส่งมาถามว่าเป็นเพื่อนกันเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเพื่อนกันไม่ทำกันแบบนี้แล้วพอจากนั้นก็อีกสักสามสี่วันเขาก็มาบอกว่าเขามีแฟนแล้วนะ
อ่า
<laughs> อ้าว
เอ้า
เขามีแฟนแล้วนะคือเขาเพิ่งจะเขาคือก่อนหน้านี้เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขามีแฟนแต่เรารู้ว่าเขาเลิกกับเมียเขาไปแล้วสักสองปีที่แล้ว
แล้ว
แล้วก็แหละพอพอเขามาทำเรากับเราแบบเนี้ยเราอีกสามสี่วันเขาเพิ่งมาสารภาพว่าเขามีแฟนแล้ว
แล้ว
อืม
แล้วพี่ปุณทำไง
แล้วทีนี้แล้วทีนี้เราก็แบบเฮ้ยแล้วพอดีเราก็ไม่มีแฟนอยู่แล้วทีนี้แบบเรื่องมันก็คลาคาซังมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไปแอบไปมีอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยจนจนแบบเฮ้ยมันไม่ไหวละคราวนี้ทางผู้ชายเขาก็เลยไปบอกแฟนเขา
อืม อืม
ว่ามีเราอยู่ด้วยนะ
ว่า อ้าวบอก
อืม
งงไหม
เพื่อ
เออเขาไปอยู่ดีเขาไปสารภาพกับแฟนเลยว่าเขาคบกับเราคือเขามีเราอยู่ด้วยแบบไปมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
บอกเพื่อ
เออเออก็ไม่รู้แล้วทีนี้พอพอนี้เขาก็เลยเขาก็เลยแล้วอึมครึมมาอย่างเงี้ยก็ทางนู้นเขาก็บอกทางนู้นเขาเลิกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขามีเหตุผลอะไรนู่นนิดนึงแต่กับเราก็ไม่ได้อยากทิ้ง
อืม
เอออันนี้ไปไปมาจนจนตอนเนี้ยมันเพิ่งวันนี้เองที่จะมีจุดที่ว่าผู้หญิงผู้หญิงเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันคือเดือนหนึ่งเขาจะมาหามาหาบ้านผู้ชายอ่ะแค่เดือนละประมาณสองสองสามวันอ่าแล้วทีนี้เนี่ยเขาเพิ่งมาเนี่ยเร็วๆนี้เลยเพิ่งมาแล้วเขาก็คือเขาไม่ได้คุยกันเลยแล้วเขาก็แบบว่าตอนที่คุยกันว่าจะบอกว่าคบกับเราด้วยทางนู้นเขาก็แบบเอ้ยเขารับไม่ได้หรอกนะแต่สุดท้ายเขาก็มาหาตอนแรกเขาบอกเขารับไม่ได้แต่เขาก็ขับรถมาหาชายแล้วทีนี้ประเด็นคือว่าวันเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะเลือกวันนี้เขาบอกเขาจะเลือกแล้วเขาจะคุยกับคนนู้นว่าเขาจะเลือกเราเลือกเขาหรือว่าจะไม่เลือกใครเลยแต่อยู่ๆเขามีช้อยเพิ่มมาเขาบอกอยู่กันสามคนได้ไหม
ครับผม แล้ว เออ
ฮะ ได้ไงเนี่ย
โอเค <laughs>
เออเออเออ
อยู่ อยู่คือตอนแรกคือตอนแรกมันมี choice มาแค่สามตัวเลือกคือเขาบอกเขาวันนี้เขาจะตัดสินใจแล้วเพราะเพราะเพราะเราก็เคยถามเขาว่ามันอยู่กันแบบนี้ไม่ได้หรอกเพราะทางนู้นก็รู้ว่ามีเรา
เออ อืม
อืมอืม
ผู้หญิงทางนู้นก็รู้ว่าเวลาเขาไม่อยู่อ่ะเวลาเขาอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยผู้ชายก็ต้องมาหาเราไปกินข้าวกันไปอะไรเงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วสรุปสุดท้ายแล้ว
เออ
แล้วสรุปสุดท้ายแล้วพี่ปุณพี่ปุณว่าไง
สรุป ก็ต้องมีแต่คนบอกว่าเออปล่อยไปเถอะผู้ชายไม่โคตรเห็นแก่ตัวเลยมีแต่คนพูดแบบนี้
อ่ะแล้วพี่ปุณจะถามอะไรผมกับน้องกั้ง
เออ
ก็คือ ไอ้ถามว่ายังรักไหมมันก็รักไงคือตอนนี้ยังไม่นี่ไงแต่ตอนเนี้ยคือก็ค่ะการณปัจจุบันเลยคือตอนนี้เขาไปคุยกันอยู่เราก็เลยคิดว่างั้นเรายอมแบบถอยออกมาดีไหมอะไรเงี้ย
โอเค อันนี้ขอตอบก่อนเลยนะ
อืม ค่ะ
พี่ปุณเวลาเวลาเราแข่งขันอะไรครับแข่งกีฬา
ค่ะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย เราต้องดูของรางวัลด้วยเนาะ
อืม
ถ้าสุดท้ายแล้วอะรางวัลเป็นขี้ก้อนหนึ่งอะครับ
<laughs>
พี่ต้องดูด้วยนะว่าไอ้เฮียเนี่ยรางวัลหรือโทษทัน
<chuckles>
เออ
ใครได้ผู้ชายส้นตีนอย่างเงี้ยไปอะ
<laughs>
ค่ะ
พี่ว่ามันคือรางวัลหรือเปล่า
อืม
อืม
วันนี้ผู้หญิงสองคนตลกนะยื่นให้ข้อเสนอให้ผู้ชายเฮี้ยๆคนหนึ่งอะเลือก
อืม
ถ้าเขารักพี่อะเขาเลือกพี่ตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืม ค่ะ
อืม
เขาแค่มาสนุกกับพี่เฉยๆเขาไม่ได้คิดจะเลือกพี่อยู่แล้วและไอ้ความรักที่มันบอกว่าอุ้ยแอบรักแอบชอบมาตลอดอะคนเรามันพูดได้หมดอะมันยังไม่เคยคบกันจริง
อ่าสิ
อืม
ๆถูกปะเป็นเพื่อนกันอะผมบอกงี้แล้วกันความรักระหว่างเพื่อนคนเราเคยแวะไอ้เรื่องไอ้เรื่องเพื่อนสนิทอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
รักกันมากมายนักหนาผมจะบอกให้นะไอ้ไอ้ไอ้หลงรักเพื่อนตัวเองแล้วพอมาเป็นแฟนแล้วไปไม่รอดอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม อืมเพราะอะไรคะ
ตอนเป็นเพื่อนอะ
ค่ะ
มันไม่มีความคาดหวัง
อือ
อ๋อ
สมมติหนูหิวข้าว
อ๋อ
ค่ะ
พี่เป็นเพื่อนหนู
ค่ะ
ค่ะ
พี่ไม่ซื้อข้าวมาหนูก็ไม่ได้โกรธ
ใช่ค่ะ
แต่ถามพี่เป็นแฟนโกรธไหม
โกรธเออ
ซื้อผิดอีกซื้อไม่ได้ที่กูชอบโกรธไหม
โกรธโกรธดิเออ
ถูกต้อง มันไม่มีซึ่งความคาดหวังดังนั้นไอ้สิ่งภาพวาดเอาไว้มันไม่จริงทั้งหมดเลย
จริงใช่ค่ะ
ดังนั้นวันนี้พี่ต้องรู้แล้วนะ
อืม
ว่ามันคือความจริงหรืออะไร
อืม
จำไว้อ่ะน้องกั้ง
งั้นถ้าอย่างงั้นเราไม่อยากเป็นตัวเลือกเขาเราก็เดินออกมาดีกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเขาไปคุยกันอยู่งั้นเราตัดสินใจ
อืม
ถูกครับทำไมเราต้องให้ผู้ชายเหี้ยๆคนหนึ่งมาเลือกกูด้วย
ใช่ อืม
แต่ประเด็นคือแบบมันมันมีติดอยู่นิดนึงไอ้ก็ติดนิดนึงเลยแหละเพราะว่าอย่างเช่น
ติดอะไรอ่ะ
อ่าไอของในห้องทั้งหมดเนี่ย
เอาเป็นก็ให้มันส่งผมมาพี่มันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น
มันมันมัน
อืม
<chuckles>
เออมันจะอะไร
เออ
มันจะไปยากอะไร
พี่ลืมอะไรไว้พี่ลืมเบนซ์ไว้คันหนึ่งหรือเปล่าล่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่แบบอย่างเช่นเขาแบบประกอบตู้ตู้ประกอบให้อย่างเงี้ยที่ซื้อมาทุกอย่างเนี่ยโต๊ะประตูเนี่ยเขามาทำให้หมดเลยอะไรเงี้ยเอาชิบหายแล้วแบบ
เขาก็เรื่องของแม่มันก็ถือว่าเป็นค่าที่เขาสี่พี่ไป
อืม
ก็ถือว่ากีพี่ก็มีราคาครับ
ถ้าคิดอย่างนั้นก็เจ๊ากัน
เออก็เจ้ากันไปช่างแม่มันเออไม่เป็นไรป่ระโยชน์ของเรา
เออ ใช
เออ
ครับถือว่าถือว่าเป็นค่าจ้างแล้วกันอ่าน้องก้างว่าไง
อืม ก็ความจริงก็เหมือนกับพี่ไอซ์เลยค่ะเออแต่ว่าแนะนำเรื่องนึงค่ะคือเวลาเราจะพี่ปุณอย่าล้อเล่นกับความรักเลยค่ะเออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลาดพลั้งครั้งเดียวมันไม่เป็นไรนะแต่พอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราไปเล่นด้วยครั้งที่สองครั้งที่สามไอ้พวกเนี้ยชอบชอบมาถามคำถามหนูนะเออว่าฟีลประมาณว่าเนี่ยอยากเห็นเขามาเล่นเกมความรักเล่นกลับดีไหมพี่จากที่สังเกตนะถ้าจิตใจไม่ได้เข้ม
อืม
อ่า
แข็งขนาดนั้นหรือถ้าเราไม่ได้เป็นคนเหี้ยเท่าไอ้คนนั้นอะเราแพ้ตลอดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาตรงเนี้ยอันนี้แนะนำความสัมพันธ์ครั้งถัดไปนะพี่ถ้ารู้ว่ามันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกอะไม่ต้องเข้าไปเริ่มค่ะ
อืม อืม อืม
เออเพราะว่าคนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแล้วก็มานั่งเก็บข้าวของหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเออแค่นั้นเอง
ถูก ถูกพี่แล้วคือผู้ชายก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาหลอกพี่
ใช่ค่ะ ใช่เออ
ผู้ชายมีแฟนแล้วที่ไหนจะไปกินเหล้ากับผู้หญิงสองคน
ใช่
แล้วพี่ก็ไม่ได้พลาดครับพี่กระโดดขึ้นคอมเขาขนาดนั้นนะครับเออหนุมานข
ก็
โอ้มัน
ย่มตอขนาดนั้นเออเผลอกี่โมงพี่ปุ่นนะคะ
เออ พี่ปูนขีดเส้นให้ชัดเจนนะความสัมพันธ์ครั้งหน้า
เออ เออไปซ้ำอีกรอบหนึ่งตีลังกาครอบซะไม่ไหวนะ
เออ ใช่
อ่ะขอบคุณพี่ปุ่นมากนะครับที่โทรมาหา
ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะขอบคุณมาก
เรื่อง
ปูน
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ